พระกุเนื้อดินต่างๆเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่เป็นพระเนื้อดินดิบทั้งนั้น <coughs> ถ้า ที่เราเห็นเนี่ยสีที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับเป็นเฉพาะแค่ผิวด้านนอก แต่ว่าด้านในเนี่ยไม่ได้
อืม
ด้านในเนี่ยก็เป็นสีดินดิบ นะครับ แล้วก็พระนางพญาเนี่ย ก็เหมือนกัน พอเราหันด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความหนานี่นี่หนาตึกเลยนะครับ พระที่เขาทำปลอมหรือทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะบางบาง บางประมาณครึ่งหนึ่งขององค์นี้เท่านั้นเอง แต่องค์เนี้ยหนามาก
หนาเป็นสองเท่าได้มั้งเนี่ย
หนามากอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอย่างนี้ยิ่งชัดเจน เพราะว่าถ้าหนาขนาดเนี้ยไปเผาในเตาเนี่ยมันจะแตก
อืม
อ่าเหตุผลที่แตกก็เพราะว่าด้านในเนื้อดินเนี่ยจะมีโมเลกุลของน้ำอยู่ ทีนี้เวลาเผาถูกความร้อนเนี่ยน้ำเนี่ยจะเหยกลายเป็นไอเมื่อร้อยองศาขึ้นไป อ่าเสร็จแล้วเนี่ยพออุณหภูมิเนี่ยถึงร้อยองศาปุ๊บน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยมันจะรีบแหกขึ้นมาทันที นะเพราะว่าน้ำกลายเป็นไอมันก็ต้องออกมาทีนี้พอมันออกไม่ได้มันโดนดินปิดอยู่มันออกไม่ได้มันก็ระเบิด
อืม
เพราะยังไงมันต้องออกอยู่ดีตามธรรมชาติ นะครับอันเนี้ย
เอาทุน
เป็นเหตุผลที่ทำให้ พระที่มีความหนาอย่างเงี้ยเผาไม่ได้เพราะเผาแล้วจะต้องแตก นะครับส่วนพระที่บางเผาได้แต่ว่าผิวก็จะมีความพุนตัว